สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง คลิปนี้มีข่าวดีนะครับน้องอุ๋งอิ๋งได้ช่างแต่งหน้าคนใหม่แล้วนะครับ คนศรีสะเกษคือกันนะครับ คนนี้แม่น้อยบอกว่าสนิทกับน้องอุ๋งอิ๋งมาก่อนแล้วนะครับ เคยแต่งหน้าให้น้องมาก่อนแล้วสำหรับช่างคนนี้เพิ่นสิมาประจำการในรถตู้นะครับ แทนช่างคนเก่าไปไหนไปด้วย ดูแลทุกอย่าง อุ๋งอิ๋งค่าใครจะแตะซอยกันสองคนกับครูหมอนอิงนะครับ ไปประจำการในรถตู้ช่างคนนี้เพิ่นเป็นคนโพนค้อนะครับบ้านใกล้ๆกันกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็รอโอกาสคือกันนะครับ ว่ามื้อใดสิฮอดคิวเพิ่น เพิ่นดีใจหลายนะครับ ที่สิได้กลับมาแต่งหน้าให้น้องอุ๋งอิ๋งอีกเทื่อหนึงนะครับ ยินดีนำเพิ่นนะครับ โอกาสมาแล้วดังไปกับน้องนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้น้องดังเบิดสุคนนะครับ
ไทยสวัสดีขอบคุณหลายๆครับ
ช่างแต่งหน้า ช่างแต่งหน้าใหม่
ว้าว เจอแล้วใช่ไหมนี่ โอ้ นี่เนาะช่างแต่งหน้า
แม่นจ้ะ
คนใหม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แม่นจ้ะ
ป๊าดซื้อยังวะครับเนี่ย
ชื่อแองจี้จ้ะ
ซื้อแองจี้
แม่น
แองจี้เบิร์ดนี่บ่
บ่จ้ะ แองจี้ซื่อซื่อ แองจิ แองจิล่า
บู๊ยแองจิล่า
<laughs> แองจิล่าค่ะ ไม่ใช่แองจี้เบิร์ดค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่
ตอนนี้สามสิบสี่จ้ะ
โอ้สามสิบสี่
แม่น
อืมเป็นคนอยู่ไสก่อจังหวัดใดก่อ
เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษจ้ะ บ้านโพนค้อ อำเภอเมืองจ้ะ
อืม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 บ้านโพนค้ออำเภอเมือง มัธยมโพนค้อเอ้ามาเขาไปสาวน้อยไปบ้านแม่นบ่
แม่นจ้ะ แม่น
โอ้เคยแต่งหน้าให้อุ๋งอิ๋งอยู่บ่
ก็นี่เดะล่าสุดคุณแม่
โอ้มันเคยแต่งได้ล่ะ
อันนี้งานโรงเรียนค่ะ
เอ้าตอนนี้อุ๋งอิ๋งอายุเท่าไหร่นี่แต่ตอนนี้นี่
สิบ ม. สาม ม. สอง ม. สาม นี่ล่ะค่ะ เป็นงาน เป็นงานเพาเยอของหมู่บ้าน น้องก็ได้ไปร้องเพลงให้นำ แม่น
อืมแสดงว่าเคยแต่งให้อุ๋งอิ๋งตั้งแต่สมัยมสองมสาม
แม่นค่ะ